การตลาดดิจิทัล หรือ Digital Marketing มีบทบาทสำคัญอย่างมากในยุคปัจจุบัน เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปใช้สื่อออนไลน์เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูล ซื้อสินค้า หรือรับบริการต่างๆ ซึ่งทำให้ธุรกิจต้องปรับกลยุทธ์ทางการตลาดให้เข้ากับแพลตฟอร์มดิจิทัล โดยมีจุดประสงค์ ห้า ประการดังนี้ค่ะ
เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้กว้างทางแพลตฟอร์มออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไอ จี ติ๊กต็อก มีระบบอัลกอริทึมที่สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ มีต้นทุนต่ำต่ำกว่าการตลาดแบบเดิม คนยุคใหม่ใช้เวลาอยู่บนแพลตฟอร์ม ใช้จ่ายบนโลกออนไลน์มากขึ้น ได้โอกาสสร้างแบรนด์เติบโตบนโลกออนไลน์ได้
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขาการตลาดดิจิทัลนะคะมีหลักสูตรตรงกับที่อยากเรียนแล้วก็สามารถทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยได้ค่ะและจะได้จะได้เทคนิคและกลยุทธ์ของการตลาดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะและสาขานี้นะคะจะมีการเติบโตมีโอกาสเติบโตในสายงานสูงเพราะปัจจุบันธุรกิจต่างๆต้องพึ่งพาการตลาดดิจิทัลค่ะ
ค่ะเนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ สรุปได้ว่าการตลาดดิจิทัลเป็นสาขาที่มีความสำคัญนะคะ แล้วก็มีอนาคตไกล เนื่องจากโลกธุรกิจนะคะกำลังเปลี่ยนไปสู่ยุคการตลาดดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้นะคะทำมีการงานที่ดีค่ะ แล้วก็สามารถ ต่อยอด ธุรกิจของตนเองได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าสนใจการตลาดนะคะและอยากทำงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคดิจิทัลนะคะ สาขานี้ถือว่า เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เพราะว่ามันตอบโจทย์ในสมัยนี้ค่ะ